หวังฉานพาแม่นางเซวียนเอ๋อมาหามารเฒ่าวินลู่ที่ค่ายลัทธิเหอฮวน จงอู่ก็ทำพิธีเคารพภูเขา หวังฉานมีของอยากให้ดู ฉับพลันของนั้นก็ปลิวลอยออกไป แล้วบรรพจารย์วินลู่ลัทธิเหอฮวนขั้นสู่กำเนิดระยะกลางก็ปรากฏตัวออกมาแบบรวดเร็ว มองหน้าต่งเซวียนเอ๋อบอกว่าเหมือนมาก ถามว่าแม่เจ้าสบายดีไหม แล้วงานเลี้ยงกลางแจ้งที่มีนางรำก็เริ่มขึ้น 7 สำนักนั้นเป็นสาขาย่อยของ 6 ลัทธิมาแต่ไหนแต่ไร หลายร้อยปีก่อนชิงจังหวะพันธมิตรธรรมะกับชาวทุ่งหญ้ารุกรานแคว้นสวีก็ไปตั้งสำนักตัวเองเพื่อไปสร้างชื่อเสียงทายาทพยัคฆ์จะไปญาติดีกับวัวแกะได้อย่างไร วิลลู่ในฐานะพ่อจักสอนเสวียนเอ๋อเป็นศิษย์สายตรงเสวียนเอ๋อได้รับสืบทอดแต่กำเนิดก็สมควรฝึกวิชาไร้เหนือประจำลัทธิเหอหวน วินลู่ติดค้างสำนักกุ้ยหลินอยากรู้ว่าหวังฉานรู้จักกับเสวียนเอ๋อได้อย่างไร หวังฉานเคยประลองกับศิษย์น้องตอนฝึกวิชาอยู่ที่เยียนจาเปารู้ว่านางเป็นผู้สืบทอดจึงได้ออมมือไว้ทว่าคนของหุบเขาหวงเฟิงเจ้าวัดไม่ดีหลวงชีสกปรกจัดแจงศิษย์ชายหญิงทดสอบร่วมกันดูก็รู้ว่ามีเจตนาจะจับคู่ วินลู่อยากรู้ว่ามันชื่ออะไรชื่อต่ำๆไม่ควรค่าแก่การเอ่ยถึงเจ้านั่นมันชื่อหลี่เฟยวี่ หาลี่จามสังหรณ์ใจไม่ดีจะเสียเวลาไม่ได้ต้องบำเพ็ญเคล็ดวิชาดาบชิงหยวนบวกกับโอสถทิพย์เพราะพลังขวดเขียวขั้นสร้างรากฐานระยะปลายคงอยู่ไม่ไกลน่าเสียดายโอกาสแตกหน่อคุณสมบัติรากจิตวิญญาณระดับเว่ยต่ำเตี้ยเรี่ยดินต้องพึ่งพลังปฐมหมุนเวียน3ขั้นสถานเดียว ถ้าพอมีหวังได้ทะลวงจุดตีบตันแต่โอสถทิพย์ที่ท่านอ๋องน้อยเอ่ยถึงยาปัจจธาตุโลหิตแข็งช่วยเพิ่มโอกาสการแตกหนอเคล็ดวิชาแปลงกายเป็นปีศาจเคล็ดวิชาลับกลั่นเป็นหนอทมิฬแต่ของพวกนี้ประมุขลัทธิเฮยซ่าถึงจะมีฮาลี่ไม่อยากเอาตัวไปเสี่ยงแต่คงต้องไปอย่างเสียไม่ได้ ฮาลี่ก็สัมผัสได้ถึงบางสิ่งกำลังเสริมทั้ง4คนมาถึงแล้ว แล้วทุกคนก็จัดการประชุมวางแผนกันฮาลี่ก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังแต่เรื่องนี้อู่เสวียนจะไม่ขอเล่นด้วยขอตัวลา ม่อชัยหวนได้รับข่าวจากคนส่งสารว่าช่วงนี้ทั้งพ่อบ้านหวังและอ่องน้อยหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยคนเขาลือกันว่าตามเซียนเฒ่าคนก่อนนี้ไปตระเวนฝึกวิชาช่วงหลายวันมานี้จวนอ๋องก็บรรยากาศวุ่นวายน่าดูม่อชัยหวนก็รู้ได้ทันทีว่าต้องเป็นฝีมือของหาลี่แน่นอนนางวิ่งจากไปด้วยความดีใจแล้วตอนนี้ก็จบลง